กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้าสบายดี เอฟ ซี สาวลาวเฮาและกะ เอฟ ซี สาวฝั่งไทยและกะ เอฟ ซี สาวต่างประเทศเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ามื้อนี้เฮากะมาอยู่กับช่องน้องหล้าสไตล์สาวลาวคือเก่าพี่น้องนี่น้องหล้ากะสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศและกะมารีวิววิถีชีวิตสาวนาเนาะและกะมารีวิวการเลี้ยงงัวอยู่ที่สปปลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะว่าการเลี้ยงงัวอยู่ที่สปปลาวเฮาโดยเฉพาะแม่นที่บ้านน้องหล้าเนาะพี่น้องยามไร่ยามนานี่เฮาสิมีการวิธีเลี้ยงงัวจังใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องหล้าก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาอัปเดตและก็มารีวิวการเลี้ยงงัวของน้องหล้ายามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเฮาสิพาทุกคนมารีวิวการเลี้ยงงัวที่บ้านน้องหล้าเนาะพี่น้องนี่ก็คือการที่เฮามาเล่มเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเหตุการณ์หนึ่งเนาะที่เฮาสิมาเลี้ยงงัวแบบชีวิตอยู่แถวบ้านน้องหล้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็งัวควายเฮาก็ต้องผูกพี่น้องแล้วก็เคียนเอาแต่ละมื้อเนาะอันนี้คือการที่เฮาเกี่ยวหญ้าให้งัวเด้อพี่น้องนี่เกี่ยวได้สอบหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เกี่ยวแถวแคมไร่แคมนาน่ะพี่น้องแถวนี่แหละที่เฮาก็สิเอาหญ้านี่ไปให้มันกินเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเกี่ยวแถวนี้ล่ะพี่น้องนี่เนาะแถวอยู่แถวคันแท่นานี่แหละพี่น้องพุ่นทางนั้นยังเกี่ยวหญ้าอยู่พี่น้องว้าวฝนก็สิตกฝนก็สิตกละพี่น้องเอ้ยเกี่ยวหญ้ายังบ่ทันได้ <laughs> ฝนสิตกแหละโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กะน้องหลากะรถมาแต่หัวเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องตอนนี้น้องหลากะว่าสิแบกหญ้าไปให้งัวกินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างัวควายมันกะถ่าอยู่มันแบมหนาอยู่เนาะพี่น้องมันกะเหมือนกะค่ำเนาะพี่น้องเนาะซัวสีเกี่ยวหญ้าได้ซองสอบมันก็จนค่ำเลยพี่น้องลงมาแต่สามโมงตอนนี้ก็จนว่าสี่โมงสิใกล้สิได้ห้าโมงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องหลาค่ะสิมารีวิวการเลี้ยงงัวของน้องหลาเนาะพี่น้องอ่าเลี้ยงงัวยามเฮาดำนาหรือว่ายามเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ที่บ้านน้องหลาเขาเลี้ยงงัวควายกันจังใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมารับชมนำกันเนาะน้องหลาก็เชื่อว่าแต่ละบ้านและแต่ละเมืองเนาะหรือว่าแต่ละแขวงแต่ละประเทศจะมีการเลี้ยงงัวแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะและเฮาก็มาเบิ่งว่าการเลี้ยงงัวที่บ้านน้องหลาว่าเฮาสิเลี้ยงกันจังใดพี่น้องมารับชมนำกันเลยนี่เฮาก็สิแบกกระสอบอึบไป ไม่เอาไม่ป้าอยู่หันคอนกระไดกระสอบถึงนั้นยานเพิ่นเอาขึ้นเทิงบ่จักพวกสี่โตพวกห้าโตหั่นแต่ว่าตอนเพลนั่นอยู่นี้ <laughs> ยังกันนี่เออฮะบ่มันข้ามแล้วการเลี้ยงงัวที่บ้านน้องหลาเฮาก็สิมีเสือกมัดมันนำนะพี่น้องเนาะยามนั้นไปกินข้าวเขาเจ้าเนาะพี่น้องน้องหลาก็สิมาเขียนไว้อยู่ที่เสือกมันสั้นๆแน่เดี๋ยวมันสิไปหาควายยืนอยู่หันก็ได้ <laughs> อืมมานี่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 นี่ต้องเอาหญ้าให้มันกินก่อนพี่น้องบ่ไปเราไปเคลียร์แถวลมกันอีกเนาะเคลียร์แล้วเขาจังสิให้มันกินยามันยังมาถ่ายรูปเล่น <laughs> มันกินอิ่มเลยเดี๋ยวมันจะกินน้ำ <laughs> อีแดงอ๋อมันถ่ายกินยาอยู่ถ่ายกินยาบ่อู้ยางมาอู้รวดเร็วขนาด <laughs> เฮ้ยอย่าฟ้าวติอีนี่ฟ้าวแท้ <laughs> ประเทศประเทศยากและแล่นย่างใหญ่คันบ่แล้วอยากซ่าโอ้คนว่าเครียดแล้วแล้วได้นี่ไม่แต่เกลือซื่อๆ เบิ่งแต่สิทิ่มพวกนี้เก็บจังได๋มันสิของเนาะเฮาก็เก็บมันถิ่มก่อนแล้วเฮาก็สิเอาหญ้าให้มันกินเฮ็ดหญ้าได้แล่นำก้นเด้ออีนี่เนี่ยมันยากเลยแต่ละเทื่อเลยอีแดงนี่แต่ละเทื่อหันยากยากมาเฮ็ดหญ้าได้แล่นนำ คนละยานมันแดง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 มานี่มานี่อย่าฟ้าว <laughs> โอ้ยแค่ข่อยย่านเจ้านี่ว้ายคือมันสิส้นข่อยนี่กะปานนั่นข่อยก็ย่านมันคือกันได้เด้อหัน <laughs> อ้าวอุ้ยฉันตกใจมากฉันกลัวเธอ <laughs> แนวมันเฮ็ดคือสิส้นข่อยนี่ข่อยก็ตกใจแต่ว่าอันนี้เอานี่เอานี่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 เอา <laughs> ยังอีกตัวหนึ่งเอาเอาอืมอยากแห้งแน่นอบ่ได้กินยาหมดมือแน่นอไปโอ้อันทางนี้ก็ห้องหนึ่งสองสามสี่โอ้ตัวหนึ่งเหรอที่จังโอ้ยอยู่เทิงหาอยู่หนึ่งสี่อีมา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 ที่ลองเกลือมันให้มันคุ้นกับมือข่อย ให้มันคุ้นเคยอ่ะได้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 มันหยานอะไรนี่มันยังหยานอยู่อ้าวบ่เอาซ้ำอืมของมันหน่อยลายกินหลายๆรสสิแบ่งตัวเทิงอีกจักหน่อยหนึ่งตัวแม่มันยังหน่อยลายพอเด้อไปให้แม่เจ้าอีกเด้อไปพี่น้องไปเบิ่งเด็กน้อยมันอาบน้ำก่อนผู้เดียวมันก็ม่วนอย่างใหญ่ <laughs> ปิ้งแบมมีปิ้งได้ตัวนี้
จะก็หัว
เอาค่อยหูแล้วตอนนั้นหันควายมาอาบ
ฮะ
ควายอาบอยู่
มีก็มีได้อาบสิ
เอออยู่ข้าจะหันอยู่ข้าจะหัน
เฮ้ยอาบที่บ่
บ่ไปเมื่อคนสิไปหายงัวตัวนั้นมันกินต่ออีกที่ตัวมันยังจ่อยหลาย ยังบ่จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาสิมาเกื้ออีกผัวขาโตอยู่เทิงเฮือนนี่เนาะสงสัยปู่เพิ่นไปเขียนไว้อยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาก็สิพาพี่น้องไปให้มันกินอีกสอบหนึงอยู่หน้าบ้านพี่น้องแดงมันกินเนาะสิโตนมันอยู่มันกินบ่หลายหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่มีหญ้าสิเกี่ยวหั้นนะเว้าความซื่อเลยพี่น้องหญ้าทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีบ่หลายมันเหี้ยนเหี้ยนพี่น้องหลายคนเลี้ยงเนาะมันก็สิยากแน่และแล้วเฮาก็มาพ้อกับควายมันอาบน้ำพี่น้องมันอาบขี้ตมอยู่ว้ายมีแห้งมาเจ้ามีแห้งแน่เนาะได้อาบน้ำเย็นสบาย เย็นสบายกะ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 อย่าเฮ็ดมันเด้อมีเด้อว้ายอีหมีอีหมีอีหมีกินลูกกินมันกินหญ้าก่อนพี่น้องอันนี้งัวเฮาก็อยู่แคมทางเนาะผูกไว้บ่อนนี้บ่อนนั่นพี่น้องเพราะมันบ่มีหญ้านะให้มันกินเองมันแน่แล้วก็เกี่ยวให้มันแน่เนาะมาเฮาก็มาเกี่ยวมาให้ตัวนี้กินอีกพี่น้องยังอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่เหือนพู้นตัวน้อยสองตัวให้มันกินเท่านั้นก่อนให้พวกใหญ่ๆกินก่อนเพราะว่าพวกใหญ่เขาปลูกไว้เด้พวกน้อยมันบ่ได้ปลูกไว้ให้มันกินน้อยๆก็ได้อืมกินมันจอยแห้งพี่น้องเบิ่งติเพราะว่าเฮาก็เคียนไว้ซื่อนะบ่มีหญ้าเบิ่งแม่หญ้ากะเกลี้ยงแอนแตนอยู่บ่มีหญ้าให้กินเฮาก็เลยต้องได้เกี่ยวให้มันกินนี่เนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยสองตัวหันก็กินอยู่หันพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวในเบื้องนี้นะมันป่วยพี่น้องจะมันเป็นหยังบ่ค่อยได้กินหญ้าได้เกลือเท่าใดก็บ่ค่อยได้กินเนาะตัวแม่ก็กินแต่ว่ายังอีกอยู่เฮือนอีกตัวหนึ่งพี่น้องเนี่ยค่ะก็สิเมื่อเกลืออยู่เฮือนยังอีกหน่อยนึงเนาะสิมาให้มันกินให้ได้กินครบคู่โตเนาะกินเทื่อละหน่อยก็ยังดีพี่น้องเอ้ยมันจ่อยแห้งๆเนาะแต่สิโตนบ่มีหญ้าให้กินนะไปเฮาก็สิมาเกลืออีกอีโตอยู่เฮือนอีกตัวหนึ่งเนาะไปนำกันเลยจ้าอันนี้ก็เป็นบอนสุดท้ายนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมืองเทิงมันมีหาโตพี่น้องเมืองลุมซีก็เลยเป็นเก่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นบอนสุดท้ายแล้วพี่น้องที่เฮาสิเอาหญ้าให้มันกินเนาะนี่เป็นแม่คือกันพี่น้อง <laughs> อยู่เบื้องแถวทางหันซีโตแล้วก็มาไว้อีกอยู่ทางหลังบ้านนี่โตหนึ่งพี่น้องเพราะว่าหญ้ามันอึดหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยไปผูกบ่อนี้ผูกบ่อนั้นนะพี่น้องเนาะล่ะก็เลยเอาหญ้าให้มันกินพี่น้องนี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหล้ากะมามาบอกวิธีการเลี้ยงงัวที่บ้านน้องหล้าหรือว่ามารีวิว วิธีการเลี้ยงงัวที่บ้านน้องหล้าว่าเขาเลี้ยงกันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งที่บ้านน้องหล้าก็มีวิธีการเลี้ยงงัวยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเฮาก็สิมาเขียนมันไว้แต่ละมื้อเนาะพี่น้องแล้วก็มาเขียนอะล่ะแล้วก็มาเกี่ยวหญ้าให้มันกินแต่แต่ละมื้อนะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้ามีหญ้าหลายเฮาก็เกี่ยวให้มันทุกเช้าทุกเพลทุกแลงยิ่งดีนะพี่น้องแต่ว่าหญ้าก็บ่มีเนาะพี่น้องอยู่ไร่ปลายนาเฮาไปเกี่ยวก็หญ้าก็เหียนๆเด้พี่น้องสิบ่ได้แหละพี่น้องเอ๋ยเฮาก็ต้องเล็มเกี่ยวให้มันกินทุกๆมื้อนะพี่น้องแต่แต่ละมื้อต้องให้มันได้กินอย่างน้อยก็จักสี่กระสอบเนาะพี่น้องตอนเช้าสองตอนแลงสองว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคกันเลยจ้าสำหรับคลิปนี้น้องหล้าก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหล้าโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อและก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้น้องหล้านำเด้อจ้าเพื่อบ่เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหล้าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้น้องหล้าก็สิขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีสวัสดีจ้า
สาคอยแน่จ้า
<laughs>